โอเคนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีแม่แม่ FC โอ้โห โซ่โซ่โซ่เงยหน้าขึ้นมาหน่อย ชุดต่อไปนะครับ เสร็จยังตัวเอง ชุดของพี่หมีครับนี่คือของพี่หมี
ชุดต่อไป
ชุดขาวชุดขาว จะเป็นชุดน้ำตาลแล้วทุกวันนี้
ชุดนี้เหมือนเจ้าหญิงนะชุดนี้
ไปอยู่บ้านอุ้มบุญประมาณสักงานหนึ่งงานบวชผมใช่ไหม
ไหนชุดเนี้ยนะ
อุ้มบุญใส
ชุดเจ้าหญิงอะชุดนี้
ชุดนางบวช
มันถ้าใส่แล้วเขาไม่ เรียกว่าอะไร
ดูดิว่าจะใส่ได้ไหม
ไม่ฉีกทิ้งเหมือนคนใส่ทุกวันเลย
ใส่แล้วมัน ตรุ่งตรุ่งดีมันตรุ่งตรุ่งไหม
ใช่ จะเป็นแบบเจ้าหญิงนะ
ซินเดอเรลล่า ได้ ผมชอบชุดนี้นะครับ เวลาเขาเดินก็จะเดินแบบดิ๊กดิ๊กดิ๊กใส่ตูดนะ ดิ๊ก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  ชุดแห่หน้าโอเคโอ้ยจุนจับหาไม่เห็นอยู่ไหนวะชุดอยู่ไหนวะคอใหญ่แล้ว
วัน
โอ้ชุดนี้แบบฟิตจิตฟิตฟิตเจเลียมากครับผม อุ้ยรัดขี้กันแล้วรัดคอ รัดคอโนโนบอกรัดคอ พี่หมีบอกโง่สงสัยวัดโนโตเร็วมาก
ไม่ถึงอ่ะ
โอ้
โอ้ย
ย
แทงดากเฮ้ยโนเอ็งอย่าให้หลายโน
บอกว่าให้จับ
โหด
ก็เอง
มือไว้
อีหลีว่ะ
แทงค่อยลูก
โหดอีหลีว่ะโอ้เจ็บไหมเจ็บไหมเมื่อกี้ ไม่เจ็บว่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงนะ
แหมไอ้นี่บอกทำไมไม่ทำแรงกว่านี้วะ
เมื่อเช้าแบบบัวเตะ
เอามาเตีย
เมื่อเช้าบัวเตะ
เอานะ ไม่ถึงแล้ว
ไม่ถึงแล้วเหรอจริงดิถือมาเดี๋ยวลองนี่ให้หน่อย
มันไม่ถึงจริงๆ
เดี๋ยวใส่ โน โน โอ้ยไม่ถึงเลยนะครับถึงจะแก๊กแก๊กเลย
อันนี้นี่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 
เฮ้ยถ้าใส่นี่ถึงอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงจุด
ไม่ติดไม่ติดเออเอาไปต่อกันเออฉลาดเหมือนกันนั่นเนี่ย
โอ้ จุด
อันนี้เราเอาขานี้ไปใส่
ไม่พอแล้วใส่แค่นี้เอาไปมัดพอสิงถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายรูปไหน
สูง
อยู่ในรถ
อันนี้แป๊บนึงถ่ายรูปก่อน ใส่ไม่ได้แล้วนะครับชุดนี้พี่หมีใส่ไม่ได้นะปีนี้เนี่ย อะไรไอ้นั่นอะไรอินเสิร์ตตลอดเลยโอ้โห ยกหน่อยยกหน่อยเอ
เขาเน้นใส่เสื้อครอป
ใส่เสื้ออะไรลูก
เสื้อครอป
แหมเสื้อโตช้าหนูโตไวแค่ประมาณไม่ถึง6 เดือนเองนะเฮ้ยเราบวชกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา4 เดือนนะครับใส่ไม่ได้แล้วแม่ครับ
อ่ะเปลี่ยน
เปลี่ยน โอ้ชุดนี้ใส่ง่ายสุดนะจริงๆ สับกัดแปะแปะแปะเลย
ต่อไปชุดอินเดีย
อินเดีย อินเดีย
มันถุงอยู่
อะไรใช้น้ำยา
หญิง
ซักน้ำยาอะไร ทำไมหดเร็วจัง ใส่เสื้อครอป ของกินนี่กินไวนะเอาดิเข้าไปดิกลัวกัดมือ เอาไว้ให้ลูกเจเจ <laughs> เอาไว้ให้ไอ้เพิ่มพูนมาใส่เป็นตุ๊ดไปเลย
ตอนนั้น ช่วงนั้นแฟชั่นจะเปลี่ยนไป
เพิ่มพูนบอกเป็นหนูจะเป็น LGBT นะครับชุดนี้ครับ ให้กินนม ให้โนกินขวดนมยังเลยครับยังเลยครับ
สาวอินเดีย กำลังทำคลิปอยู่
ก็ <laughs> นี่คนเขาไปซื้อนมต้องถามคนนั้นนะครับ เขาดิวไว้ว่าอย่าเพิ่งให้กินนะจะไปซื้อนมมาให้กิน เขามีการบอกไว้ด้วยว่าจะให้โนกิน เดี๋ยวจะไปซื้อนมมานะครับ
นมอ่ะเห็นไหมหลังรถหลังลูกติ๋งอ่ะ
อ๋อหลังรถโอ้ที่
4 วันแล้ว
4 วันแล้วนมอ่ะนะนั่นแหละเอาไปอ่ะแต่ละคน อินตาราเดียจะไปไหน โอ้โอ้อิเสิร์ตโอ้โหหมุนทั้งคลิปเลยครับนั่นนะ แม่จะไปดูคลิปเขาแล้วก็แม่จะหมุนนะครับ ตีดัก โอ้วันนี้ เดี๋ยวไม่ต้องมาก็ได้หันไปเฉย
เอาใส่ขาหน่อย
เอาใส่ขาหน่อยให้ใส่ขาหน่อย เอาใส่ถ่ายรูปหน่อย โนคาดไม่ถึงเอว คือ ต้องใส่เรื่อยๆครับช้างไม่เคยใส่เนาะอยู่ดีมาอยู่ซุ้มเขียวมีชุดมางงสิครับ อยู่ดีมาซุ้มเขียวมีชุดมางงเลยช่วงแรกๆที่
มาแรงแซงทางโค้งเลย
มาแรงแซงทางโค้ง เบรกไม่อยู่ด้วยนะ
ผมว่าน่าจะเป็นช้างที่มีชุดเยอะที่สุดแล้ว
เบรกแตกอุ้ยไม่ใช่
ในศูนย์โคชศึกษา
อุ้มบุญ
อุบุญอ่ะ
อุ้มบุญเยอะสุด
เหรอ
ใช่
จริงเหรอ
อุ้มบุญแล้วก็ดาว แล้วก็โนเสร็จแล้วก็
สั่งมามีตา
สร้างมองไม่เห็น
จริงๆต้องใส่ให้ครบสูตร
สั่งมามีตาพี่น้อง
อ๋อมีผู้ด้วย
อ๋อเต็มสูตรเลย
โอ้ช่างงงฮะ ประมาณหลายชุดอะ20 กว่าชุด โมขิงก่อน ช่างจะได้งง ไปไหนมาไหนเขาจะได้เรียกชื่อและบูชาว่า โอ้โหโน100 ชุด อึ่งนี่คุณสุพันนีเนี่ยใช้ชุดบัวบานงานบวช พันนี ใช้ชุดบัวบานงานบวช นะครับ <laughs> ชุดบัวบานงานบวชนะครับ ก็เข้ากับโนงานบวชแล้วแหละแต่ตอนนั้นโนใส่ชุดได้เป็น ตอนนั้นโนไม่ได้ไปใช่ไหม ใช่ไหมสิงห์ตอนงานบวชผมอะโนไม่ได้ไปใช่ไหม โนถ่ายรูปหน่อยลูกเอาไปฝั่งนู้นหน่อย ไปฟังผุนนะยับอีก โอเค วันนี้เจ้าของวันเกิด โอเคเรียบร้อยครับแปลงร่างได้ ผมว่าคลิปนี้น่าจะจบนะทั้งหมด3คลิป เหลือชุดคู่อีก นะครับวันนี้คงจะไม่ได้ใส่ชุดคู่นะ เดี๋ยวขี่รถไปวิ่งบอกงาน ไปวิ่งบอกงานเขาก่อน มีบ้านแก้วตาบอกทุกคนครับ เฮ้ยแกะเองละ เฮ้ยโอ้ ว่าจะใส่ชุด สีชมพูที่อุ้มบุญเอามาให้ก็แต่มันจะซ้ำกันนะครับกับอุ้มบุญ นนต้องเด่นสุดนะครับ โอเคเอาละเอาละเล่นกันละ ชุดคู่ใจตอนกินเลี้ยงชุดฟลามิงโก้ครับ เหลือราตรีสีทอง
เฮ้ยจุดสุดท้ายเหรอ
อันนี้จะใส่ไหมนี่ชมพูอ่ะ
ไหน
ชมพูอ่ะ
ใส่หมดเลยวันนี้ ใส่หมดเลยยังไงก็ใส่ไปแล้ว
ชมพูเอางาน
ครับซี่ ชุดราตรีสีทองชุดนันโนใส่แล้วเด่นมาก มา เหลือนางเงือกอีก <laughs> เหลือนางเงือกอีกนะ ไอ้นี้เหมือนจะขาดไปเส้นหนึ่งนะจำได้โนใส่วันแรก
ไม่ไงมันขาด
นั่นนะ เงือกน้อยครับแล้วก็อะไรอีกเยอะอยู่ ใส่ชุด โหดื้อไปลูก เอาไปงัวใส่ โอ้ถอยตัดให้คุ้ยค่อยสั่น คุ้ยข่อยมีชุดด้วยกันเด้อ
อันนี้ข้างข้างหน้า
เงือกน้อยดุกดิกดุกดิกดุกดิก เหมือนฝนจะตกแล้วนะครับ เอาพื้นที่เต็มเรียบร้อยครับผม พื้นที่เต็มลบอะไรดี ลบYouTube ทิ้งก่อน ชุด โนเอ้ยโน มันชุดได้ลูกมันไม่ขยี้เล่นนะลูกเอ้ย
มันใหญ่ไปหรอ เอ้ยอันนี้มันของชื่น อันนี้มันชุดชื่น
ใช่เหรอ
เออ
<laughs> อันนี้มันชุดชื่นเหรอ ผิดชุด แล้วเอาชุดชื่นมาใส่แต่ก็เข้ากันทีนะ เหมือนมันเต่าทองอะวิ่ง ผิดชุดครับมีการอุบัติเหตุเกิดขึ้น เอาไปดึงของไปชื่นคัด
ยังให้มัน
นี่ surfboard ทิ้ง surfboard
เอาของนวลนี้
มันไม่เหมือนสเก็ตบอร์ดไง surfboard
มันเป็นไงยาวนะ
มันจะใหญ่ยาวล้อใหญ่กว่า
ไหนอยู่ไหน
เอาชิงแฟบหน่อยชิงแฟบ ชิงฟิปชิงฟิป เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แหลมเฮ้ยเยอะ อาณาชุดโน โนบอกชิงฟิป โนชิงฟิปลูก อาเจ็บโอ้โห เกือบแล้วโน <laughs> ตัวจี๊ดจริงๆเลยเฮ้ยเท่าอะไรเตะอย่างเดียวเลยตะกี้โดนได้คนกระเด็นเลย <laughs> คนนี่กระเด็นเลยนะครับ โนบอกโอมาแล้วของโนนะฮะตะกี้ก็เท่ดีนะบอกยิงไปชื่นใส่นะสักวันหนึ่ง เอ้ยโนเอ้ยเอง
ช้างนี่สมาธิสั้นมากเลย
เฮ้ยบอกอยากแสบ
เราเรียกมาแล้ว จริงไหม
ชุดราตรีสีทอง
อ่ะใส่ผมก่อนนะ
อ้าวไปพิงเสาอีก โอ้เหยียบตีน เหยียบตีนจุนอีก ใจเย็นลูกใจเย็น ใส่ฮะ อย่า ไป
ระวังด้วยระวังเลย
จั บตูดโซ่เล่นอีกนะตะกี้เนี่ย ไปกัดตูดโซ่ตะกี้นะครับครั้งหนึ่ง เอาอะไรมันสายระโยงระยางกันแท้ล่ะ
ของแถม มาดีเสือแล้วดีเสือแล้ว
บัวคือปัง บัวเหมือนใส่หน้าม้า
นี่อีกเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งใส่มาถ่ายรูปทะลุฟังนี่ ดึงไว้ก็ได้ดึงไว้ก็ได้แล้วดึงช้างไปดึงช้างไปฝั่งนู้น
เขาใส่ขาหนึ่งไปข้างหน้า
ใส่ขา
มันเป็นแปะแปะ
อยากใส่
แปะ
ใส่อยู่ใส่อยู่ นี่
หญิงจับไว้นะจับอยู่มือ
ระวังระวังเด้อระวังเด้อ
ดูให้ด้วยสิ
ไม่ต้องใส่แล้วจูนใส่ดีกว่าจูน
อืม
ยังนะ เยอะถ่ายง่วงวะ อ่ะถ่ายรูปหน่อย บนสูงบนแล้วทำไมมันมืดๆวะ น้องแม่ว่าไหมครับ ตะกี้ใส่ชุดชื่นก็ดูเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ โอเคเปลี่ยนชุด <laughs> เหลือยังเหลือชุดไหนอีก
ชุดชมพู
ชมพูมาชมพูมา ชมพู
สั่งตัวเดียวเลยนะชุดไลฟ์ไว้เลยนะ
กะ บอลท้ายเหรอครับธรรมดาเยอะ ธรรมดาสำหรับเขา แต่กะหลายสำหรับคนอื่นเยอะเป็นการขิงอีก เดี๋ยวจะมีมาอีกเรื่อยๆนะครับ กำลังอยู่ในจินตนาการของแม่ๆอยู่อุ้ยเหลือชุดชมพูแล้วก็เงือกน้อย ดูหางเงือกน้อย <laughs> ชอบหางเงือกน้อย <laughs> ดึกดิกดึกดิกดึกดิก เจ้าหญิงดิสนีย์ อันนี้เขาเรียกเจ้าหญิงดิสไลท์ <laughs> นั่นดิสนีย์นี่ดิสไลท์ เย็นนี้ใส่สีทองก็ไม่ชื่นเลย เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ไปจัดแจงโต๊ะ จีน แล้วก็ เดี๋ยวสิ่งพา ควานจัดแจงนะผมก็จะไป บอกงาน บอกช่วงนี้มันมาใส่ เพราะว่าอุบุญใส่มา
ก็เข้าใจ
อุบุญก็มีไง
อ๋อสมบูรณ์
สมบูรณ์อันนั้นเป็นนาโน
วันนี้เราต้องเกิด
อุบุญก็ใส่ชุดนี้มาก็เหมือนกันไง
อ๋อ
แต่ชุดนี้สวยนะครับ แบบออกไทยๆเลยแหละ งามบองามบอ
งามงามงามสวยงามมาก
ไหนละมือ เป็นสมาธิสั้น
ฝนตกแล้ว
ฝนตก ฝนตกเฉย อ้าวฝนตกเฉย
จัดในร่ม
แต่ในร่มนี่
จัดในคอกเลย
เปียกชุดไหมนี่ไม่เปียกหรอมั้งอยู่ในร่ม เนี่ยมีพานหน้าใส่อย่างเท่โน
มัดอะไร มัดอะไรคุณ
ตีนะ อ้ายกัด อย่าดื้อนะ ตีเด ตีเด เอาอีกแล้วงานจะเสร็จฝนมาตกช่างเก็บเครื่องมือกลับบ้านอีกแล้วครับ ไม่เสร็จเลยวันนี้ อุตส่าห์จะให้เสร็จนะฮะพรุ่งนี้จะได้มุงหลังคา น่า เดอะแก๊งมาครับผมยังไม่ได้ไปบอกเลยแม่ ยังไม่ได้ไปบอกเลยถ้าไปบอกแล้วใครติดธุระอะไรก็ไม่ได้ว่ากันนะครับผม อาจจะติดลงธุระอะไรเนี่ยผมไม่บอกนะไล่อ้อมบ้านเลยปุ๊บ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  เดอะแก๊งมีใครบ้างนะ ดาว ปีใหม่อุ้มบุญ ใครอีก เดี๋ยวนึกไม่ออก
เสร็จแล้วนะครับชุดน้องสมบู
เฮ้ยเมื่อกี้เมมเต็ม
รณ์ น่ารัก น้องน่ารักครับ
ว้าวว้าวว้าว love มาครับ
ตาลีตาลีอยู่ คนตาลี
ไปบอกงานกับพ่อเสือด้วย
คนตาลี
นั่นนั่นนั่น
เหมือนเจ้าสาวเลย ชุดนี้เหมือนเจ้าสาว
สมบูรณ์ชื่อจริงๆ เขาอยากใส่ข้างหน้ากันครบหน่อย
โอ้ย
โอ้ยกินแล้วกินแล้วกินแล้วกินจูนละ
โอ้ย โอ้ยแก้มมันจะคล้องไป
นี่นี่
ไม่ธรรมดา สายตาเขาในเจ้าเล่ห์มากเลยนะฮะ
เจ้าเล่ห์ครับ ไว้ใจบ่ได้
อ๋อใส่ผู้หน่อยใส่ผู้หน่อย เป็นลูกเสือแล้วลูกช้างอ่ะทำไมไม่ใส่ผู้เนี่ย
ลูกเสือลูกช้าง
เอาไม่เกิดความ balance แล้วครับท่านผู้ชม ความ balance ไม่มีแล้ว
เอาใส่ในฝั่งนี้ก็ได้ใส่ในฝั่งนี้ถ่ายรูปไปเฉย โอเค อ่ะ โซ่กดถ่ายรูปให้หน่อย อ่ะ
มืดอ่ะ
อินเสิร์ตอีกแล้วอินเสิร์ตอีกแล้วดูอ่ะ
มืดจัง
มืดข้างหน้าจอแหละ
ได้อยู่แต่ว่าได้
ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง
อ่ะชุด ตึง
ชุดต่อไปชุดอะไร
สุดท้าย มาถ่าย
ชุดสุดท้าย
อ้าวถอด ต่อไปชุดสุด
มั้ง แม่โบก็เยอะนะครับ ยังไม่เคยใส่ก็มีนะ นี่เพราะว่าใส่แล้วเราต้องมานั่งเฝ้านะครับ
เมมเต็มเลย โอ้
ใส่แล้วก็มานั่งเฝ้าอันนี้เอาเครื่องนี้ไปถ่ายเนี่ยเอาลบละอาสิง โซ่ให้สิงนะ เงือกน้อยจะแหวกว่าย
นั่นเลย
เดี๋ยว
นั่นเลยโซ่
551 535
ชุดนี้สวยนะครับสวยทุกชุดนะจ๊ะ
ถอดครับถอดออกมาแล้ว เสียบที่มีเตรียมประสาน
อันนี้กี่โมงละ
เป็นประสานจริง
โอ้ยจะเล่นสเก็ตบอร์ดละ ไอ้เหี้ยอยากเตะ ไอ้เจ้ยอยากเตะสเก็ตบอร์ดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โดนชีส เตะดาวหน่อย ไอ้เจ้ย ถ้าแบบปล่อยได้นี่คือแบบคงจะบ้านคงจะพังดีนะ ไอ้เจ้ยโอ้โห เม่นน้อยนะครับเม่นน้อย เอามาแล้วครับต่อไปชุดสุดท้ายและท้ายสุดแล้ว เรียกเขาว่า ชุด
เจ้าหญิงแอเรียล
เจ้าหญิง แอเรียล
แอร์
และแล้วก็มาถึง
เวอร์ชั่นช้าง
เจ้าหญิงเงือกน้อย
จากเจ้าหญิงดิสนีย์มาอยู่นี่กลายเป็นเจ้าหญิงดิสไลท์โอ้โห
เวอร์ชั่นช้าง
เสื้อผ้าเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะผ้ายืดอีกนะเนี่ย ผ้ายืดด้วย เป็น L เลี้ยว L เลี้ยว L เลี้ยวเป็น L เคสครับอยู่นี่ FC บอกถ้ายืนจุนเหมือนเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะแม่จับช้างให้อยู่กับที่นะครับเหนื่อยนะ ช้างอะสลองสแลไปเรื่อยสิงสิงสิง จะเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วนะ แอเรียลนี่คงจะใส่ได้ไม่นานหรอก เหมือนจะขาดนะดูไปแล้ว ตุ๊ปุ้งตุ๊ปุ้งอยู่ อ๋อเขาบอก L อะไรรู้ไหม L ลั่นปัดเขาบอกงี้
เออมันไป
<laughs> แอเรียลไม่ต้อง L ลั่นปัด
ชุดแอลและลั่นปัดครับพี่น้อง
ใช่ครับ L ลั่นปัดปัดจริงๆนะวันนั้นแกรกเลย <laughs> แกรก L ลั่นปัด แกรกเลย ไว้ดูข้างหน้าผมด้วยครับผม ข้างหน้ามีแบบความแอเรียลเขามีผมแบบแหว่งๆใช่ไหม อาโนก็แหว่งด้วยนะฮะเด่นผมชอบตรงนี้นะครับ อ่ะดูหางเงือกหน่อย อ่ะดุงดิงดุงดิงดุงดิงหางเงือกหน่อยมีหางเงือกนี่หางเงือก
ไอ้ยะ
หางเงือกอะไร
มีหางเงือกด้วยเหรอ
เออหางเงือก
ไอ้ยะ
อ่ะดุงดิงดุงดิงหางเงือก กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเงือกน้อยสะบัดหางหน่อย กิ้วกิ้ว เงือกน้อยสะบัดหางหน่อย หางก็กระดาษนี่คือชุดในจินตนาการนะมันคล้ายๆกับในจินตนาการของแม่แม่ FC ไหม
เอ็ม
เดี๋ยวเงือกดีด ฝนเล่นๆพอดี
เนี่ย น่ารักเชียว
ถ่ายรูปด้วยสิงถ่ายรูปด้วย
เต็มเหรอ เต็มมาเนี่ย เต็มแก เต็มแหละ
ลบเฟซบุ๊กเลย
อะไรนะให้ลบเฟซบุ๊กเลยเหรอ
ลบเฟซบุ๊ก
ไหนเฟซบุ๊กไหนโซ่
สีฟ้าฟ้า
เอาแอปออก ลบแอป ลบ
เดี๋ยวใส่ค้างไว้ก่อนใส่ค้างไว้ก่อนขอถ่ายรูปแป๊บนึง
เรียบร้อย เดี๋ยว
อยากเลี้ยง
ห้องอยู่ไหนวะเนี่ย
อยากเลี้ยงดูจังน่ารักดีโอ้โหลองดูได้ครับผม เอาอยู่บ้านแล้วเราจะบอกเออถ้ามันต้องผูกจริงๆนะช้างเนี่ย
insert
insert อีกแล้ว โอ้ insert ก็ไวเกิน คนเดินอ่ะ
เขาไป slow เอง
มัน30ไปนั่นน่ะ มันแค่30เอง
อะไรถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อยเออเอาไว้โพสต์ เอาละครับเงือกจะอึแล้ว เย็นนี้ยังไม่รู้
สูงแล้วสูงแล้ว สูงแล้วสูง
เออ
เป็นนางเงือกก็น่ารักดีนะ
โอเค
ดูใส่กระทัดรัดพอดี คุณชอบชุดไหน
เขียง เขียวมรกต
น่าจะชอบชุดนี้นะ ใช่ไหม ดู
อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหม
ใส่ง่าย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วโอเคครับผม
ดูแบบไม่ค่อย
ขอบคุณนะจริงท่านนะฮะที่เข้ามา รับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับก็เป็น ที่นะฮะเรา เขาเรียกว่าอะไร แต่งตัวน้องนาโน หลายชุดนะจะเป็นชุดอยู่ว่า น้องเขามี ชุดกี่ชุดนะฮะ เรื่องมันเป็นคน
เชิญนะผมเชิญทุกเชือกนะครับแต่ย
สามั
งคิดไม่ออกเลยแม่แต่ก็ไปเชิญให้ได้เยอะสุดอะ
ชุดตรงไหน ก็เรื่องเลย
เชิญมาครับผม
ขนาดนี้แหละ อันนี้ก็บาง
อุ๊ยอะไรใครจะเลี้ยงกล้วยผมแจ้งผมมาได้เลยไหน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  อ่านไม่ทันไหมแม่แหม
อ่ะต้องลองโบอีกไหม100 อัน
มีสาหร่ายทะเลเกาะหลัง
นะเสือ
โอตะกี้เลี้ยงกล้วยน้องทันไหมคะเพิ่งว่างไม่ทันอู้ได้ครับผม
เหลือหญ้าอยู่เหลือหญ้าอยู่
ทัก ย่างมีครับทักเข้าไปในไลน์สิงได้เลยครับผม
66 มัด
ทักเข้าไปในไลน์สิงได้เลยครับผม
ต้องลองโบไหม100 อัน ไม่ได้ไปชดนะลองไหม
อ่าน
เนี่ยลองโบ100 อันมาไม่ได้ไปชดนะ
ลองใจเย็นก็ได้ ขอบคุณคุณพี่ที่ส่งโบมาให้ด้วยนะครับโบ100 อัน
ไม่ถึง
ไม่ถึงบ่
แต่น่ารักมาก
น่ารักมากเลยนะครับ
ไปที
ลองด้วย
เสือ ไม่ร้อนไปชดเสือเฉย
เสืออ่านเม้นหน่อยอะไรครับ อ่านเม้นระพังทะลุฝน เสียวาจาพิส้มโอเสียป้าจะโอนคะแนนให้จุน500คะแนน บอกสิง
จุนได้อีกแล้ว 500 คะแนน
ให้ป้าด้วยนะโอ้โหอาจุนขอบคุณป้าไปหน่อย เออป้าเพชรสแลนเดอร์จากอังกฤษนะครับ
เอาเพาะ
อังกฤษ
เอาเพาะ
โอเคครับ เอ้ยอะไรนี่แผลหายแล้วมันนอนอยู่นี่นี่มันจะหายแล้ว
หายแล้ว หายแล้วดูดิ แห้งแล้ว